สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมพิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของความคิดเห็นชาวโลก เกี่ยวกับสงครามการแย่งชิงอาหารของลิงเมืองลพบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เหตุการณ์ลิงยกพวกตีกัน สาเหตุหลักมาจากการแย่งอาหาร ช่วงหน้าแล้ง และอาหารมีน้อย โดยลิงถูกแบ่งออกเป็นสามก๊กดังนี้ ลิงปรางสามยอด สองพัน ตัว ลิงศาลพระกาฬ หนึ่งพัน ตัว และลิงตลาดสดเทศบาล สองพัน ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวโลก เกี่ยวกับสงครามการแย่งชิงอาหารของลิงเมืองลพบุรี จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงต้องไม่ให้อาหารกับสัตว์ป่า มุมมองท่านต่อมาครับ โลกกำลังจะถึงจุดจบแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกมันอาจจะเริ่มทำร้ายผู้คนในไม่ช้านี้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ปล่อยให้สัตว์ได้เป็นผู้ปกครองโลก เพื่อลดมลภาวะและลดปัญหาให้กับโลกใบนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ อีกไม่นาน มนุษย์ก็จะทำในสิ่งเดียวกันนี้ ฆ่ากันเพื่อขนมปังแผ่นเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไวรัสชนิดใหม่ได้กำเนิดขึ้นแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ คิดดูแล้ว มันคงจะน่ากลัวมาก ถ้าสัตว์เหล่านี้ติดไวรัสโควิด สิบเก้า มันอาจจะแพร่ระบาดไปอย่างง่ายดาย และง่ายต่อการแพร่เชื้อให้กับมนุษย์และสัตว์อื่นๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทั้งหมดทั้งมวล เป้าหมายสูงสุดคือการอยู่รอด ไม่ต้องสงสัยเลยว่า มนุษย์ได้ทำในสิ่งเดียวกันนี้แล้ว ในวงเล็บ แย่งกระดาษชำระและอาหาร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รอจนกระทั่งพวกมันหิวจัดจริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในประเทศอังกฤษ แต่เกิดขึ้นกับมนุษย์นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกมันรู้ได้ยังไงว่าใครอยู่ฝ่ายไหน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทำไมนั่นมันดูเหมือนกับนิวยอร์กซิตี้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ มันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ดูเหมือนกับมนุษย์ในตอนนี้เลย ในซูเปอร์มาร์เก็ต แย่งกระดาษทิชชู่กัน <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นั่นมันไม่ใช่อาหารที่พวกมันอยากกินหรอก มีใครบางคนบังเอิญทำหน้ากากอนามัย และเจลล้างมือหล่นทิ้งเอาไว้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า World War Z คอมเมนต์ท่านมาครับ ภาครัฐของไทยควรจะให้อาหารกับพวกมันนะ เพื่อที่ว่าพวกมันจะได้ไม่หิวเมื่อนักท่องเที่ยวกลับมา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในประเทศต่างๆเมื่ออาหารไม่เพียงพอ และจะเกิดขึ้นท่ามกลางหมู่มวลมนุษย์ มุมมองท่านต่อมาครับ นี่คือจุดจบของโลก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นั่นคือพฤติกรรมตามธรรมชาติของมนุษย์เช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คิดว่าฉันเคยได้เห็นสิ่งนี้แล้วที่วอลมาร์ทในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันช่างน่ากลัว คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าดูกว่าอเมริกันฟุตบอลซะอีกนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แล้วรัฐบาลจะทำอะไรสักอย่างหรือไม่ ในการที่จะหยุดยั้งพฤติกรรมแบบนี้ในห้างสรรพสินค้าที่อเมริกา คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเราคือไวรัสของโลกใบนี้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูเหมือนกับพวกมนุษย์เลย <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในปากีสถาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่มวลมนุษย์ มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า นี่คือภาพยนตร์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ช่วง Black Friday ที่ห้างวอลมาร์ทสำหรับขนมปังราคาห้าเหรียญ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่าให้อาหารสัตว์ป่า มุมมองท่านต่อมาครับ มันดูไม่แตกต่างจากแผนกครัวและอาหารของห้างวอลมาร์ทสักเท่าไหร่เลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า นี่คือที่ไหนกันเหรอ วากันดาเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่คือวิธีที่มนุษย์กระทำในประเทศอังกฤษเพื่อแย่งกระดาษชำระ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ได้เห็นในภาพยนตร์บน Netflix คอมเมนต์ท่านมาครับ เหมือนมนุษย์ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกระดาษชำระถึงได้หมด มุมมองท่านต่อมาครับ นี่คือภาพขนาดย่อของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ ถ้าหากการแพร่ระบาดนี้ยังคงดำเนินต่อไป คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยังดูมีอารยธรรมมากกว่านักช็อปชาวตะวันตกซะอีกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เดี๋ยวนะ เหมือนฉันจะเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนแล้วที่ห้างวอลมาร์ท มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เอิ่ม หวังว่ามนุษย์จะไม่อยู่ในเมนูของพวกมันด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ มันคงจะดูไม่น่ารักเท่าไร เมื่อพวกมันปีนป่ายและกินมนุษย์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แว็บแรก ฉันคิดว่าฉันกำลังดูวิดีโอของชาวอเมริกันในซูเปอร์มาร์เก็ต มุมมองท่านต่อมาครับ นั่นไม่ใช่ประเทศไทยนะ นั่นมันคือห้างคอสโก้แถวๆบ้านฉัน ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า คล้ายๆกับนักช็อปในประเทศอังกฤษ ที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งกระดาษชำระ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งนี้มันเหมือนกับอาณาจักรสัตว์ในเวอร์ชั่นของมนุษย์ที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงกระดาษชำระ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พิภพวานนอนแบบหนังสด ต่อไปก็คงจะเป็นการโจมตีมนุษยชาติ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกมันวิ่งจากประเทศจีนมาอย่างประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เดี๋ยวพวกมันก็คงจะเริ่มกินมนุษย์ในไม่ช้านี้ มุมมองท่านต่อมาครับ อีกไม่นาน พวกเราก็คงจะทำในแบบเดียวกันนี้ ตอนที่อาหารขาดแคลนไปจากร้านค้า ในช่วงการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าพวกมันอยู่ในประเทศจีน ก็คงจะถูกนำไปทำเป็นมื้ออาหารเรียบร้อยแล้ว <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราทุกคนรู้แล้วว่า โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ต่อไปจะมาจากที่ไหน คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันเคยดูหนังเกี่ยวกับสิ่งนี้ พวกมันจะฆ่ามนุษย์ทุกคนและครองโลก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกมันโจมตีทำเนียบขาว มุมมองท่านต่อมาครับ สัตว์สามารถสัมผัสได้ถึงสัญญาณอันตราย จากสัญชาตญาณสัตว์ของมัน และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฉันสงสัยว่า ใครกำลังเล่นเกมจูแมนจี้อยู่ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับสงครามการแย่งชิงอาหารของลิงเมืองลพบุรี หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ